พาพี่น้องชมวิว สวัสดีจ้าพี่น้อง พาไปเบิ่งเอาปลาส้มมาขาย ไปหาฮับนี่นี่พวกเอาปลาส้มมาขาย เดี๋ยวพาไปชมวิว ขึ้นทางใหญ่ ขึ้นทางใหญ่ โอ้ คนละขับข่อยก็ได้ ลมแฮงแน่ ถนนหนทางอาจสิทุรกันดารแน่จ้ะพี่น้องจ้า ไปยากแน่ พาพี่พาน้องมาชมบรรยากาศ ทางเข้าไปเอาของเป็นจั่งใด
ทางลัดไปบ้าน
ทางลัดไปบ้านย่า ไอ้หม่องที่เฮาสิไปเอาปลามาขายพุ้นล่ะจ้ะพี่น้อง ปลาส้ม คันไปทางใหญ่ก็ได้อยู่ละ แต่ว่ามันไกล อันนี้เฮาก็ลัดไปทางลัดเอา
ไปส่งของแล้วก็รอรับ
ส่งของแล้วก็รอรับเนเน่เลย
รถเครื่องดีใจ
เดี๋ยวเฮาสิว่าเนเน่เซอร์ไพรส์
ขายรถ BMW
รถเอาไว้ไปขายของพี่น้อง
เอาไว้ทำมาหากิน
ไว้ขาย มีหยัง มีหยังเฮาก็สิรับมาขาย
แล้วแต่มื้อ ใช่ไหมเนาะ
ไปขายนำตลาดนงตลาดนัดจังซี่แหละพี่น้อง
นัดว่า ตอนนี้มันก็หนายังหนาฝนอยู่จักหน่อยเนาะ
อันใดเฮาพอขายได้เฮาก็ขายก่อน
โอ้ย
เดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮือก็สิพาตาหน่อยหาเตรียมหาของขายแหมจ้ะพี่น้อง ก็สิเตรียมของขาย โอ้ โอ้ โอ้
ยังบ่ทันมีหลังคา
ยังบ่ทันได้ต่อหม้องนี้หม้องนี้บ่ทันได้ต่อแล้วก็สิเฮ็ดหลังคาขึ้น
ไม่ซ่อมรถซ่อมนี่พ่อ
เออ เทิงเราอั่น เปลี่ยนยางรถ เปลี่ยนยางรถแล้วก็ใส่ตะแกรงใส่ตะกร้าหน้ารถ
เปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน
หลายอย่าง
หลายอย่างมันก็เลยค่าใช้จ่ายมันก็เลยหลายแหน่ แล้วเราก็เลยอั่น
เลยบ่ได้หลังคา
เออเลยบ่ได้หลังคาเลยสิ ละ
ค่อยนั่นไป
ค่อยเฮ็ดไปทีละอย่างแหละพี่น้อง
โอ้ยฮ้อนดัก ป้าลัดธงมาที่อยู่นี่พี่น้อง ที่ไปเอาป่าบ้านยา สวัสดีทุกคนเด้อ สวัสดีทุกคนที่ วันนี้ข่อยมีรถส่วนตัวเลยเด้ ดีใจอย่างคัก
ดีใจยังคะ
นี่ยังที่ดีใจคัก เสียแขนยาวก็ไม่ได้ใส่ เนี่ยบอกเอาคือไม่ใส่เสียแขนยาว โอ้ยข่อยฟ้าววะเนี่ย
ไปเฮ็ดรถมาเฮ็ดรถมาแล้วก็เลยอั่น นั่นละขัวพริกขัวหยัง แล้วก็ออกนี่ละ ออกมาไปเอาปลาเพราะว่าย่าเรามาฮอดแล้ว ก็มันบ่าย 2บ่าย 3แล้วก็เลยสิท่ารับเน่ๆเลยนะ
ถ้ารับลูกไปเลย
แม่นถ้าเราเข้าบ้านมัน ก็สิ
ได้ออกมาอีก
เออมันสิได้ออกมาอีก
เสียน้ำมัน
พาพี่น้องลัดทุ่ง
บ่ได้เอาห่มมาเนาะ
นั่งจั่งใดก็ได้ตั่วรถเราเนาะ
เออนั่งยังไงก็ได้
<laughs> เออ
ที่พา ไปเที่ยวอยู่เนี่ยนี่ พาไปกางเต็นท์อยู่ ตาหน่อยอยู่แม่
หือ
นะ ขี่ซาเล้งไปก็ยังเท่วะ
มันสิฮอดอยู่บ่ล่ะ
ฮอดแล้วจะพ่วงแปดไปยังฮอด
เขาเอาซาเล้งแล้วติ
ซาเล้ง บรรทุกของบรรทุกยังไปได้กินได้นะ ถนนดีเนาะ บ่เป็นถนนยังดีเนาะ
พาพี่น้องชมทุ่ง
เขางามเขาทางร้อยเอ็ดก็งามอยู่เด้พี่น้อง
เออ มันแฮ่งผิดแต่ทางมันเป็นทางขี้ดินแดงนี่ล่ะนี่พี่น้องคือทางไปบ้านเพิ่นเลย คือทางไปบ้านทุ่งเลยจ้ะ
ทางลัดเนาะ ก็ว่าแค่ช่วงนี้เดี๋ยวช่วงข้างหน้ามันก็ถนนดีแล้ว
ค่อยไปแหละเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิหาของมาขาย เดี๋ยวพี่น้องก็ตามมาชมกันเด้อว่าเฮาสิขายหยังแหน่ ขายแล้วเทื่อมีเงินเฮาก็สิปูพื้น ปูพื้นแล้วก็เฮ็ดหลังคา เฮ็ดหลังคาแล้วเฮาก็เต็มโตแล้วทีนี้ พอเฮ็ดหลังคาแล้วเฮาก็มีฮ่มมีเงาเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ ช่วงนี้เฮาก็กางฮ่มอันนั้นไปก่อน ฮ่มอีหยังนะ ฮ่มอันที่เฮามีแหมไปก่อน เฮามีรถแล้วเฮาขายหยังก็ได้เด้เนาะพี่น้องเนาะ หาแนวมาขาย
ขายนำบ้าน
เออ ขายนำหมู่บ้าน ขายนำ
ตลาดนัด
เออ ตลาด แต่ว่าตลาดนัด เดี๋ยวเฮาต้องไปศึกษา เฮาต้องไปเบิ่งอันนำเขาเจ้าก่อนว่ามีล็อกว่างบ่
อันไหนบ่มี
เออ มีล็อกว่างบ่ มีอันนี้ให้หม่องให้ เออ หม่องให้ลงบ่
ก็ต้องเบิ่งสินค้าบ่ซ้ำกับเขาเจ้าพร้อม
แม่น
เพราะว่าตลาดนัดบ้านเฮามันไปซ้ำกับกันบ่ได้เด้
ทางนี้แล้ว เป็นทางปูนแล้ว
เวลาขับบ่ได้เด้
เจ๊ขับบ่เป็น
มีลงห้องลงข้างอย่างเดียวเลย
เจ๊ขับแต่มันลงข้าง
บอกว่าค่อยๆ ขับ
ต้องให้ตาหน่อยครับ เดี๋ยวก็
เดี๋ยวค่อยหัดเอา
เออ ก็ต้องหัดแหละเนาะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเกิดว่าผัวบ่อยู่ เฮาก็สิได้พอขับไปขายได้ของ มาถ่าให้แต่คนหนึ่งขับก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศดีเด้พี่น้อง โอ้ เข้าโค้ง เข้าโค้ง นาก็เขียว มา อีกไกลอยู่พี่น้อง ประมาณ 3-4 โลพุ้นละ เพราะมันไกลอยู่ คลิปนี้แพรก็ขอลาไปก่อนเนาะ กลับมา พาพี่น้องมาชมบรรยากาศจ้า สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องค่ะ